เพื่อนๆครับหลายท่านคิดว่าน่าจะรู้จักต้นนี้นะคือต้นผักกระแยงนะครับ เป็นผักทางอีสานซึ่งเอาไว้ต้มปลาอะไรพวกนี้อร่อยมากเลยแหละครับนี่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ก็โดยการเลี้ยงแบบลักษณะเป็นกึ่งไม้น้ำนะครับ มีดินนิดหน่อยข้างล่าง แต่ก็เลี้ยงด้วยน้ำนะครับเพราะตอนนี้น้ำหมักปลาของเราเนี่ยมีลูกค้าหลายท่านเลยเอาไปใช้ในการเลี้ยงผำนะครับ ซึ่งเป็น เขาเรียกพืชน้ำชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็จะแนะนำลูกค้าอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่สนใจจะใช้กับไม้น้ำนะอย่างเช่น พวกผักกระแยงหรือบัวหรืออะไรต่าง ๆ เนี่ยนะครับ เราต้องการเลี้ยงแม่น้ำเนี่ยเราสามารถใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับ เทใส่ฝานิดนึงนะครับ ฝานิดนึงตามปริมาณน้ำนะแล้วก็เราก็เทลงไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะคนให้มันละลายนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันจะได้ประโยชน์ยังไงนะครับ ตัวอะมิโนต่างๆ ที่อยู่ในน้ำหมักปลาทะเลเนี่ย รากพืชพวกนี้เนี่ยเขาพร้อมจะดูดธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับถ้าเราใส่ไปอย่างเงี้ย มันสามารถดูดไปใช้ได้เลยนะครับ ให้อาทิตย์ละครั้งหรือ 15 วันครั้งก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัวเป็นผักกระแยง หรือว่าเป็นไม้น้ำชนิดอื่นๆ ไม้น้ำสวยงามก็ได้นะครับ เราสามารถให้ได้แบบนี้เลยโดยที่ไม่ต้องยุ่งยากมาก ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยอย่างอื่นนะครับ สามารถใช้ตัวน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยใช้น้ำหมักปลาทะเลอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้ไคโตซานก็ได้นะครับ เอาไปให้พืชพวกไม้น้ำพวกนี้กินนะครับ มันสามารถที่จะดูดซึมได้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้ายังไงลองไปใช้ดูนะครับ